สวัสดีค่ะ พี่ใจเองเนาะวันนี้พี่ใจจะมาอัปเดตเอ่อ ในกรณีที่บัญชีของเรานะคะ ถูกปิดบัญชีเนาะก็คลิปที่แล้วพี่ใจได้ทำไว้เอ่อบัญชีอีกบัญชีหนึ่งของพี่ใจมันถูกปิดเนาะวันนี้พี่ใจจะมาอัปเดตให้ดูว่า เอ่อบัญชีของเราเนี่ยยื่นไปตั้งแต่วันก่อนนี้นะคะ เมื่อหนึ่งวันที่แล้วเนาะว่าวันเนี้ย เอ่อ Facebook เขาคืนบัญชีให้เราหรือยัง เดี๋ยวพี่ใจจะมาอัปเดตให้ดูนะคะอ่าก่อนอื่นก็พี่ใจขอไปที่สามขีดก่อนนะคะอ่าวันนั้นเรายื่นไปก็จะเป็นเอ่อเฟซสีแดงเนาะบัญชีสีใส่สูทสีแดงนะคะ เออวันนี้เราก็จะมาพี่ใจจะมาอัปเดตให้ดูว่า หลังจากที่เรายื่นอ่ายื่นเรื่องขอบัญชีคืนนะคะ นี่ เขาให้เราคืนหรือยัง เอ่อยื่นไปหนึ่งวันนี้ก็เข้าวันที่สองนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ไปที่สามขีดนะคะ อ่าแล้วก็ไปที่เพจที่พี่ใจเลือกไว้นะคะ อ่าโอเค แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะว่า เขาคืนบัญชีให้เราหรือยัง อ่าอันนี้มันคืออ่า ตอนนั้นมันมันขึ้นว่าไม่สามารถโปรโมทได้นะคะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะเลื่อนให้ดูอ่า รูปอ่าอ่านี้อ่าวันนั้นมันขึ้นว่าโปรโมทไม่ได้นะคะเขาไม่ให้เราโปรโมทแต่วันนี้มันขึ้นว่าโปรโมทโพสนะคะ เรามาจิ้มเข้าไปดูนะคะ อ่าโอเคเขาคืนบัญชี Facebook ให้เราแล้วนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็พี่ใจก็จะมาอัปเดตให้ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดหัวใจให้พี่ใจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะอ่าขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ